ห้า เหตุผลที่สมาชิกสหกรณ์ควรทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ หนึ่ง เพื่อความสบายใจของตัวเราเอง ขึ้นชื่อว่าชีวิตคงไม่มีใครตอบได้ว่าเราจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหน จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างในแต่ละวัน เพราะชีวิตคือเรื่องไม่แน่นอน การทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ ก็เพื่อสร้างความสบายใจให้กับตัวเราเอง เพราะมีหลักประกันคุ้มครองความเสี่ยงในทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิต สอง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ค้ำประกัน การกู้สินเชื่อกับสหกรณ์จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกัน เพื่อเป็นการการันตีความรับผิดชอบ หากสมาชิกผู้กู้ไม่สามารถชำระหนี้ต่อได้ไม่ว่ากรณีใด ด้วยเหตุนี้ทำให้ในปัจจุบันแทบไม่มีใครอยากที่จะค้ำประกันให้กัน เพราะฉะนั้นการทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อจะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ค้ำประกันว่าจะไม่ได้รับความเดือดร้อนในอนาคต สาม เพื่อป้องกันไม่ให้ภาระหนี้ตกไปถึงทายาท เหตุผลหลักของการที่สมาชิกสหกรณ์ทุกท่านควรทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อนั้น คือเพื่อป้องกันไม่ให้ภาระหนี้ต้องตกไปถึงทายาท กรณีที่เราเสียชีวิตหรือทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร ในระหว่างที่ยังผ่อนชำระสินเชื่อไม่ครบ เพราะบริษัทผู้รับประกันจะทำหน้าที่ชำระหนี้ส่วนที่เหลือแก่สหกรณ์ให้ทั้งหมด สี่ เพื่อเป็นมรดกไว้ให้กับครอบครัวและคนที่รัก การสูญเสียบางกรณีไม่สามารถประเมินคุณค่าได้ โดยเฉพาะการสูญเสียหัวหน้าครอบครัวผู้เปรียบเสมือนเสาหลักของบ้าน ดังนั้นการทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ นอกจากจะไม่สร้างภาระให้กับครอบครัวหรือคนที่รักแล้ว เงินที่เหลือจากการชำระหนี้กับสหกรณ์ เงินในส่วนนี้ยังกลายมาเป็นมรดกให้กับผู้ที่อยู่ข้างหลัง อย่างน้อยก็เพื่อเป็นทุนให้สามารถตั้งหลักในการดำรงชีวิตได้อีกครั้ง ห้า เพื่อร่วมสร้างความมั่นคงให้กับสหกรณ์ ในฐานะสมาชิกสหกรณ์ผู้กู้สินเชื่อ การทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ ถือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับสหกรณ์ เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงด้านหนี้สูญ เมื่อสหกรณ์มีความมั่นคง ก็ย่อมส่งผลดีต่อสมาชิกสหกรณ์รายอื่นๆ ทั้งในด้านดอกเบี้ยเงินฝาก เงินปันผล ตลอดจนการอนุมัติเงินกู้ให้กับเพื่อนสมาชิกที่มีความเดือดร้อน และจำเป็นต้องนำเงินไปใช้จ่ายในวาระต่างๆ โครงการประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อเพื่อสมาชิกสหกรณ์จากสหประกันชีวิต เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสวัสดิการด้านประกันชีวิตให้กับสมาชิกสหกรณ์ทุกท่าน ชำระเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียว เลือกแบบทุนประกันและความคุ้มครองได้ตามต้องการ สนใจโทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศึกษาข้อมูลกรมธรรม์เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สหไลฟ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช